ผม RayYarata พี่สมศักดิ์วาทยาพี่หนุ่ย
ปลาจีน
ไม่บางพวงเหรอ
ปลาจีนดีกว่าครับ
หรือพี่พวงบางพี่ก็เลยไม่
ใหญ่ดี
เอาปลาจีนก็ได้ไม่ต้องบางพวงบาง
บาง RayYarata YouTube Channel หลังจากทำคลิปมา3คนเราก็ได้มาทำใบจริงๆโดยมีฝ่ายผลิต
ทำไมจริง ใช่
ครับเราต้องมีฝ่ายผลิตเรามันเป็นฝ่าย ขายฝ่ายการตลาด
ฝ่ายขายสนับสนุน
ครับการที่จะไปคุยว่าใบเราดีนู่นนี่นั่น คือมันจะเป็นเรื่อง
ที่คุยเกินไป
ใช่ไม่ใช่ที่จะมาพูดกันนะณปัจจุบันเอาเป็นว่าเรามีใบขาย
ครับ
ครับ ใบ ยี่ห้อ
Fly with me ครับ Fly with me ครับ
ครับผมยี่ห้อไฟวิทมีนะครับ <laughs> ก็คือว่า
มันเป็นน้องใหม่เนาะน้องใหม่
เป็นน้องใหม่แล้วก็เนื่องจากเราเป็นน้องใหม่เราก็เลย
วง
ทำราคาถูกกว่าพี่ๆเขา 50 บาท
ครับ ครับ ใช่ครับ
ก็คือ 1,950
ครับ
ครับ 1,950 นี้ถ้ารวมค่าส่งก็อีก100 บาทก็เหมือนกับพี่ๆเขา
ครับ ครับ
ครับเสียงอะไรพี่ไก่
เสียงหมูร้องครับ ไม่สิ
อ๋อไก่ขันครับ
ไอตัว ก่อนที่พูดถึงเรื่องใบเราต้องรู้ว่าทำไมเราถึงมาทำเรื่องใบ
ครับผม ทำไมเรามาทำเรื่องใบก็
ใช่
จากความอยากของพี่แหละ
ใช่
ครับ
พี่ก็โยนให้ผมอย่างเดียวเลยเนาะ
มันจริงๆจริงๆเรา
ก็ผม ที่จริงๆแล้วเราก็มีความอยากทั้งหมดแหละแต่เนี้ยเราอยากให้คนที่เป็นนักบินนะเนาะนักบินใหม่เก่า
ครับ ครับ ครับ
อยากได้รู้ว่าทำไมเราถึงต้องมาดูเรื่องใบ
พี่โชว์ใบหน่อยได้ไหมโชว์ใบ
ได้ครับ ใบ เนี่ยครับใบ คือใบหน้าตาที่ผมบอกแล้วใบหน้าตาเนี่ย มันจะหน้าตาคล้ายๆกันแหละครับใบไม่ได้ต่างกันหรอก
ครับ ครับ
ทุกวันนี้คนก็รู้อยู่แล้วแหละใบมันหน้าตาอย่างนี้แหละ
ครับแต่ว่าก็เราทำมาดีแล้วอ่ะเอาไปใช้ดู
คือ ครับเราทำมาดีแล้ว เอาลองใช้ดูครับ
ใบแตกก็
ใบแตกก็ต้องซื้อใหม่ครับ
ครับถ้าสะดวกจะ สั่งกับพี่
ครับ
ก็ได้สั่งกับใครก็ได้สั่งกับพี่หนุ่ยก็ได้เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทร
ครับ สั่งครับ ครับ
เอาไว้ให้ไลน์เลยสั่งกับพี่สมศักดิ์สนิทกับพี่สมศักดิ์สั่งกับพี่สมศักดิ์สนิทกับผมสั่งกับผม
ครับ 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 ครับ
ครับพวกเราสามคนสั่งกับใครก็ได้
ได้หมดครับ
ได้หมดได้หมด
ที่มาคุยเรื่องใบอันนี้เรื่องใบก่อนเอาสาระเรื่องใบเนาะ
ครับ ครับ
ใบเนี่ยคนยังไม่ก็
พี่มีสาระ
ผมเคยมีสาระอยู่นะ
เคยมีสาระ
มาเจอพี่แล้วผมหมดสาระเลย ไอ ใบที่ ใช้ทุกวันเนี่ยนักบินก็ยังไม่รู้ว่า จะใช้อันใบไหนที่มันถูกกับเครื่องหรือว่าตรงสเปคกับเครื่องหรือมันแมทกับเครื่อง
ครับ ครับ
ยังไม่รู้ว่าจะเลือกใบแบบไหน
ครับ
แล้ว ต้นสายปลายเหตุทำไมต้อง เป็นพิษนู้นพิษนี้เป็นความยาวนู้นความยาวนี้คนยังไม่เข้าใจ
ครับ
เรื่องใบ
ครับ
อันนี้เราก็จะมาเสริมเรื่อง การเลือกใบหรือการ
อย่างนี้ก็ต้องถามพี่สมศักดิ์ด้วย
ใช่ครับต้องถามพี่ศักดิ์ว่า
ครับคราวนี้ถ้าเกิดเป็นอายุเนี่ยผมอายุมากกว่าพี่
ใช่
แต่ผมเรียกพี่เพราะว่าพี่เป็นรุ่นพี่นักบิน
ผมว่า ครับแต่
ในความคารวะแล้วก็เป็นอาจารย์ผมด้วยในการที่จะสอนผมบิน
เป็นกะละมังได้ไหมพี่
เป็นอาจารย์เป็นกะละมังยุคไหนเนี่ย
กะละมังดิ เอาเนี่ย
แล้วพวกไก่ผมต้องออกมาเนี่ยอย่างนี้พี่เป็นชายกลางหรือว่าเป็นชายน้อย
ผมไปใช้กลางดีกว่าครับใช้กลาง
พี่เป็นชายกลางงั้นผมก็เป็น
เป็น
ชายน้อย
ชายเล็ก
เอ้ยชายน้อย
เอาชายน้อยนะเล็กเล็กน้อยเหมือนกันไหม
ชายน้อยพี่สมศักดิ์อ่ะ
พี่ก็อยากเป็นชายใหญ่มั้ง
ผมว่าพจมานอีกแล้ว
<laughs> พี่เอา
เอาเรื่องใบเอาเรื่องใบ
เรื่องใบไปก่อนเรื่องใบเนี่ยเรื่องใบเนี่ยมันมีทั้งมันมีคนที่เลือกใบที่ไม่รู้
เอาเรื่อง ครับ
กับพวกที่ซื้อตามกัน
ครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาใช้ใบนี้ได้ท
ครับ
ี่จริงแล้วอ่ะมันอยู่ที่การ match นะ match ใบเครื่องบางตัวก็อาจจะใช้ใบ
ครับ
อันนี้ไม่ได้พิษนี้ไม่ได้แต่ไปใช้กับอีกอันหนึ่งไปถูกกัน
ครับ ครับ
ทุกอย่างมันอยู่ที่การมัน match ใบกับเครื่องนั้น แล้วก็นี่รายละเอียดก็ลองถาม ของพี่ศักดิ์ดูว่าพี่ศักดิ์คิดว่าไงว่าคือการ match มันอ่ะมัน match
มันต้องแมทกับเครื่อง
กับเครื่องประเภทไหนยังไง
ครับ ก็ถามพี่พศดู
ครับ
พี่สมศักดิ์ดู
<laughs> ถามพี่ศักดิ์ดูว่า
พศไม่กลัวอัดไม่จบ
มันต้องเลือกยังไง
เรื่องไงพี่เรื่องไงครับพี่สม
ลอง มาดูว่าระหว่าง ใบกับเครื่องเนี่ยมันจริงแล้วมันมีความสัมพันธ์กันอยู่
ครับ
ต้องเท่าที่เคยลองทำดูนะลองพิสูจน์ดูเพราะว่าในทางทฤษฎีเนี่ยอาจจะ
ครับ
ไม่ได้ไปเข้าเรื่องทฤษฎีแต่ว่า มันไปดูที่กำลังของเครื่องเป็นหลัก
อืม
เพราะฉะนั้นเครื่องสมมติว่าเครื่องตัวหนึ่งเนี่ยมีกำลังผลักอยู่ที่ เรียกว่าประมาณสัก70กิโล
ครับ
สุดท้ายแล้วแม็กซิมัมของมันก็ไม่หนีตรงนี้หรอก ถ้าเครื่องมันได้แค่นี้ ทีนี้ มาดูว่าความสัมพันธ์ระหว่าง รอบเครื่อง
ครับ
กับรอบใบพัด เนี่ยเราจะบริหารมันยังไง ถ้าเราต้องการเครื่องที่เร่งออกตัวเร็ว เราก็ต้องใช้อัตราทดที่ช่วยมาให้มันไม่หนักเครื่อง
ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ไป เพิ่มที่ ไปลดพิษใบลงมาอีก
ครับ
ทีนี้ความสัมพันธ์ตรงเนี้ยต้องคุยกันหน่อยเลยว่าเราจะจัดความสัมพันธ์ยังไงระหว่างพิษใบ รอบเครื่อง หรืออัตราทด
อัตราทด ครับ
ครับ
เราจะบริหารยังไง
ใช่อัตราทดนี่พูดถึงเรื่องอัตราทดอัตราทดเนี่ยมันมีอัตราทดหลายอย่างถ้าเครื่องที่เราประกอบขึ้นมาเนี่ยเราสร้างกันเองเนี่ยมันมีอัตราทดตามที่ช่างคิดไว้ว่า เราเลือกอัตราทดของเราสมมติอัตราทดคือ
ครับ
อย่างเช่น1:3เราเรียกกัน3 1เนี่ย
ครับ
ตัวเมนคือตัวข้อเหวี่ยงหมุนไป หมุนไป3รอบ
ครับ
ไอตัวขับอ่ะหมุนไป3รอบ
เด็กใหม่จะเข้าใจไหม
น่าจะไม่เข้าใจตรงนี้อ่ะนี่ผมจะพูดถึงอัตราทด
เอาเครื่องอะไรกันพูดว่าเครื่อง
เอาคือเครื่องอ่ะมันมีอัตราทดของมันที่เขาต้องการ มีอยู่แล้วแต่ครั้นี้ไออัตราทดนั่นอ่ะมันก็ต้องไปดูกับใบ
อืม
ว่าอัตราทดกับใบอ่ะ มันไปแมทกับใบตรงไหนที่จริงแล้วอ่ะเขาได้ทดสอบมากันระยะหนึ่งแล้วว่า ไออัตราทดขนาดนี้กับเครื่องประเภทนี้กี่ซีซีเนี่ยมันตรงกับพิษใบขนาดไหนได้ทดสอบกันแล้วช่างก็จะแนะนำได้อยู่หรอกว่าใช้ใบพิษไหนประเภทไหน
ครับ
แล้วก็ ตัวอัตราทด มันเป็นตัวแปรในการเลือกพิษของใบเหมือนกันเพราะอย่างเครื่องที่เครื่องนำเข้ามาเนี่ยก็มีอัตราทดของเขาต้องไปดูอัตราทดของเขาแล้วใช้อัตราทดนั้นอ่ะ ไปแมทกับ ใบ pitch ใบ ความยาวของใบมันมีผลทั้งหมดทุกอย่างมันองค์ประกอบรวมครับถ้าเราอยากรู้ว่าอันนี้ match หรือไม่ match ถ้าให้ลองคือเสียตังค์น้อยสุดอะ ไป test ไปเปลี่ยนใบง่ายสุด
เปลี่ยนใบ เปลี่ยนอัตราทดนี่เปลี่ยนยากแล้ว
เปลี่ยนอัตราทดมันเป็นยากไง
เพราะมันมาจากโรงงานแล้ว
ใช่ครับแต่ถ้าเปลี่ยนใบเราก็เลือก pitch ใบ ให้มัน match กับเครื่องกำลังของเครื่อง
เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาใบไป test
ใช่ครับไป test
ครับ
แล้ว
แล้วก็ถ้าเกิดว่ามัน มีปัญหาไม่เข้าใจตรงไหน
ครับ
โทรมาถามพี่หนุ่ยดีกว่า ครับถ้าเรื่องพวกนี้เพราะว่ามันจะลึกเด็กใหม่มีต้องการแปลกกว่านี้ครับพี่
ได้ครับได้ เนี่ยผม เด็กใหม่ก็ไม่ค่อยงานแปลกหรอกคนเด็กเก่าจะชอบไอเด็กเก่าคนเก่ามันชอบแปลก
พี่อย่างงกับเด็กใหม่กับเด็กเก่า
มี
ๆไม่เอา งงไอ
แล้วเด็กซนนะเกี่ยวไหม
เด็กซนเนี่ยค่อนข้างเด็กซนอันตราย
ครับ
เด็กซนจะซนไปเรื่อย
พี่ไม่จนนะโอ้เดี๋ยวพี่เนี่ยไม่จน
ผมไม่จนนะครับผมเป็นคนรวยผมรวยน้ำใจพี่
คนที่คนเดี๋ยวพี่รวยนะ
เด็กซนเด็กซนเด็กซนก็ค้นหาไปเรื่อย
ผมเป็นคนรวยน้ำใจ ค้นหาถ้าค้นหาไปเรื่อยโอกาสพลาดก็เยอะ
หมายถึงเด็กหรือว่าหมายถึงใบ
ก็ถึงใบครับ ถ้าค้นหาไปเรื่อยก็คือเปลืองไปเรื่อยครับ
เออ
เปลืองไปเรื่อยคือเนี่ยอันนี้เราพูดถึงเรื่องความสิ้นเปลืองถ้าคนใช้ใบที่ไม่ match กับเครื่องมันจะเปลืองหลายอย่าง ต้องถามพี่ศักดิ์เปลืองอะไรมั่ง
ครับพี่สมศักดิ์
เปลืองอะไรมั่ง
เปลืองอะไรอ่ะ
ยังไงอะครับ
เปลืองตังก่อน เปลืองน้ำมัน
เปลืองน้ำมันเปลืองยังไงพี่
ถ้าคุณใช้รอบเครื่องเกินใช่ไหม
ครับ
เครื่องคุณก็ใช้น้ำมันเยอะขึ้น
ครับ
ร้อนขึ้น
ร้อนขึ้น
พังเร็วขึ้น
อันนี้เข้าใจกันไหมเข้าใจเนาะ
เปลืองเปลือง
เข้าใจ
เปลืองน้ำมันเนาะเปลืองน้ำมัน
ครับ เปลืองน้ำมัน
เปลืองค่าสึกหรอ
เปลืองค่าสึกหรอ
ค่าซ่อมบำรุงเพราะว่าถ้ารอบเครื่องใช้เยอะ เครื่องยนต์ก็สึกหรอเยอะ แล้ว ถ้ามันไม่แมทหรือว่าไม่ดีบางทีมันอาจจะเปลืองตัวด้วย
เจ็บตัว
เปลืองตัวเจ็บตัว
เจ็บตัว
เจ็บตัว
ครับไอรอบที่ว่าเปลืองคือรอบ มันไม่ match แหละที่ทั้งหมดก็คือสรุปก็คือเครื่องกับใบไม่
ครับ
match กัน
ครับ
ถ้ามันตึงไปมันรอบมันหนืดไปหรือเร่งไม่ขึ้นแสดงว่า
ก็เปลืองอีก
ก็เปลืองอีกครับเพราะไม่ match อยู่ดีสุดท้าย มันต้อง match นะครับ
อืม
มันต้อง match ต้องเลือกให้ match กันพอดีให้มันลงตัว
ครับ
ให้มันลงตัวถ้าเกิดมันลงตัวแล้วทุกอย่างโอเคเครื่องก็รอดใบก็รอดเราก็รอดด้วย
EP นี้เหมือนว่ากลับมาอีกครั้งมาคุยเรื่องใบ
ใช่ครับคุยเรื่องใบ
จริงๆคุยไม่จบไหมพี่เรื่องใบ
ไม่จบครับใบคุยไม่จบที่จริงแล้วถ้าเกิดเราจะให้
แต่เขาปลดล็อกแล้วนะ เด็ก
ใบปลดล็อกแต่เขาปลดให้จริงหรือเปล่า
อ๋อเอาคุยเรื่อง
ปลดให้บางกลุ่มบางที่ละมั้ง
อ๋องั้นคุยเรื่องใบ
ไอ้ใบ
วิธีของเราดีกว่า
ถ้าเกิดอยากอันนี้ถ้าอันนี้ผม อยากถ้าคนไหนอยากรู้ว่าตัวเองอ่ะเครื่องมีแรงผลักเท่าไหร่
ใช่ ครับ
มันต้องอย่างเดียวเลยคือต้องขึ้นกิโลผลักแล้ววัดรอบ
ใช่
ถึงจะรู้จริง
ครับ
ว่ามันผลักได้เท่าไหร่แล้วก็รอบเท่าไหร่ แต่เมื่อไหร่อ่ะคุยกันเฉยๆแล้วก็เอาตัวไปผลักอ่ะผมบอกให้เลยว่าไม่มีทางที่จะรู้ได้เลยว่ามันผลักแรงผลักอ่ะมันมีแต่แรงโม้ครับไม่มีแรงม้าโม้อย่างเดียว
นี่มีแต่แรงโม้ครับไม่มีแรงไก่ผมไปไหนครับไก่ผมไปไหน
ครับ <laughs>
ไก่ผมไปไหน
มัน
นี่
ไม่มีทางรู้ได้เพราะผมลองมาแล้วผลักด้วยตัวไม่มีทางวัด ไม่มีมาตราวัดได้ครับต้องวัดด้วยกิโลผลัก
พี่สมศักดิ์ว่าไงครับแรงโม้แรงม้าจริงไหมฮะ
ก็ จริงเพราะว่า บางทีด้วยเสียงเครื่องยนต์ด้วยแรงสั่นสะเทือนเนี่ยมันหลอกเราได้
อืม
บางทีเครื่องสั่นเยอะก็นึกว่าคือ ใบแรงใบผลักแรง หรือว่าบางที
มีแต่แรงมโนเนาะ
ใช่ครับแรงโม้ครับ
บางทีก็เครื่องยนต์เสียงเครื่องยนต์ดังมาก เหมือนในภาษาพวกรถเขาบอกอะไรนะ
ดัง
ดังแต่
ก็
แรงแต่ท่อ
ท่อ ล้อไม่หมุน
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 ครับ
ครับ
อันนี้ก็จริงๆแล้วเครื่องยนต์เสียงเครื่องยนต์เนี่ยมันหลอกเราได้เพราะฉะนั้น
จริงๆแล้วแรงไม่แรงเนี่ยให้มันแมทให้มันสมดุลกัน
ใช่ ใช่
ครับแรงไม่แรงนี่แทบจะเราไม่ใช่นักแข่งเนาะ
ใช่ครับ
เราไม่ใช่นักแข่งเพราะนักแข่งก็ไม่ได้ใช้ใบไม้อยู่ดี
เรา ใช่เข้ามาใช้ใบไม้แล้วก็คือที่จริงแล้วว่า ในอัตราที่ match มันอ่ะมันจะพอดีทุกอย่าง
ใช่
มันทั้งอัตราเร่งทั้งรอบกลางรอบเดินทางรอบสูงอะไรมันได้หมด
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกให้มัน match นะถ้าไม่ match ปุ๊บอะคุณจะได้แค่1หรือ 2
อย่างหนึ่ง
ครับ
แค่นั้นเอง1กับ2พอพูดถึงเป็น3 step ใบมันพูดอะเราได้ใบ3 step นะมันจะ perfect สุดแต่ถ้าเกิดเราได้อยากได้รอบต้นคุณก็ต้องยอม เปลือง
ปลายแผ่ว
ครับ
ปลายแผ่วแต่ถ้าอยากได้รอบปลายต้นคุณก็จะหนืด
ครับ
เพราะว่ามันจะลากรอบปลายได้ไม่งั้นรอบก็หมดคือเครื่องมันมี limit มันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ที่มันดีสุดคือ match
แมท
อย่างเดียวครับ
สรุปสุดท้ายเนี่ย
ครับ
มันมีอยู่คำเดียว ที่เรียกว่าความพอดี
นี่
ทีนี้ ความพอดีเนี่ยมันเกิดได้ยังไง
ครับ
มันจะเกิดจากการลองเนี่ยแหละ ถ้าคุณไม่ลองคุณไม่รู้หรอกว่าตรงไหนมันพอดีเพราะฉะนั้นบางทีมันอาจจะเปลืองนิดนึงในจุดเริ่มต้นเพราะเราอาจจะต้องลองใบ หลายๆพิษ
ครับ
แต่ว่าตัวหนึ่งที่เราเปลี่ยนไม่ได้คืออัตราทด
ครับ
เพราะว่าถ้าเปลี่ยนอัตราทดนี่เรื่องใหญ่เลยทีนี้มันมีอีกวิธีหนึ่ง
ครับ
ที่เราจะต้องไม่เปลืองตังค์สุ่มซื้อมา
ครับ
ก็คือเอามาลอง
เอามาลอง
กับเครื่องผู้ผลิตแล้วยืมใบเขาลอง
ยืมใบเขาลอง
อันเนี้ยไม่เสียตังค์
ครับ ครับ
ยืมว่าลองว่าถ้าพิษขนาดนี้พอดีไหม ลดหรือเพิ่มสัก1 step 2 step แล้วอันไหนที่มัน match ก็คือใช้ตรงนั้นเพราะนั้น ทางที่ดีก็คือต้องหิ้วเครื่องมาลอง
ก็ถ้าใครอยากรู้เพิ่มก็คอมเมนต์มา ครับมาพูดคุยหรืออะไรต่างๆติดต่อทางช่องทางใดก็ได้
ใช่ใช่ ครับ
เอ๊ะไก่ผมร้องอีกแล้ว
ช่องทางใด
สนิทกับใครก็
ก็ไปหาคนนั้น
ติดต่อคนนั้น
ติดต่อคนนั้นก็ต้องเรียนรู้กันต่อไป
พี่ยังอยากรู้อีก
ผมอยากรู้ว่าพี่เป็นยังไง
พี่ลองกวนกับพี่สมศักดิ์บ้าง
ผมไม่ได้ว่าใครผมกินผัก
ผมพยายามหาเรื่อง
ผมกินผักแล้วไม่กินหญ้าครับกินผัก
คลิปเดียวของผมนี่มาทำให้พี่
พี่ ทำให้ผม
ชาวบ้านเขา
ที่
เห็นอกเห็นใจพี่เลดีนะเอาไอ้นู่นไอ้นี่มาลงพี่บูลลี่ผมได้ตลอด
ก็ ผมไม่ได้บูลลี่ผมไม่ได้บูลลี่ใคร
พี่เป็นอาจารย์ผมนะ
ครับแต่ผมไม่ได้บูลลี่ใครผมอยากให้พัฒนาให้พี่เปลี่ยนมากินผักบ้างอย่ากินหญ้าอย่างเดียว
อ๋อ อ๋อ
ครับพัฒนาก็มีเครื่องที่ช้าสุดก็คือเครื่อง <laughs> มีเครื่องที่คนมาทำเนี่ยครับเป็นสามล้อเนี่ยที่ผม ที่ทำให้ที่งานยังงาช้านะไม่ใช่เครื่องใครเลยเครื่องคุณเลครับ
ครับ
ช้าเพราะว่าปัญหาเยอะ
ใครปัญหาเยอะ
พี่เลปัญหาเยอะครับ
จะจบยังไงจะจบทั้งน้ำตาหรือว่ายังไงไปดีกว่าพี่วันนี้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.